เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง การสร้างความรู้ตัวการสังเกตการวิเคราะห์การสำรวจแต่ละวัน กายของเราเป็นอย่างไรสมมุติอะไรของเรายังขาดตกบกพร่อง เราก็รีบแก้ไข เพื่อยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ให้อยู่ดีมีความสุข ไม่ใช่ว่า ไปที่ไหน ขาดการวิเคราะห์ขาดการพิจารณาขาดการทำความเข้าใจ มันก็ยาก ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจนตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ กายของเราก็สงบระงับตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจน เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้แหละให้ต่อเนื่อง ให้เกิดความเคยชิน ให้เป็นกิจวัตร เป็น งานชิ้นเอก งานชิ้นแรก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพอรู้ตัวปุ๊บก็สร้างความรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออก แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ให้เกิดความเคยชิน ถ้าเราสร้างความรู้ตัวได้ต่อเนื่อง ใจของเราจะส่งออกไปภายนอกก็จะเริ่มเกิดอย่างไร เราก็จะรู้เท่าทัน เราก็รู้จักระงับยับยั้งรู้จักดับรู้จักละ ใจของเราจะเกิดกิเลสเราก็รู้จักละ ความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเรา ซึ่งเป็นความคิดที่เราไม่ตั้งใจซึ่งเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เขาก่อตัวเมื่อไหร่ เราก็จะรู้เท่าทันใจของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมเราก็จะรู้เท่าทัน ถ้าเราเห็นตรงนี้ได้เมื่อไหร่ใจของเราถึงจะคลายออกจากความหลง ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แต่เวลานี้ความรู้ตัวหรือว่ากำลังสติของเรามีน้อย ไม่ค่อยจะสร้างกัน มีแต่ไปนึกเอาไปคิดเอาไปอ่านเอาไปฟังเอา ไม่ค่อยจะเจริญไม่ค่อยสร้าง ส่วนใจนั้นก็เกิดหาเหตุหาผลมาปิดบังอำพรางตัวเอง ขันธ์ห้าก็มาปิดบัง อำพรางใจเอาไว้ หลายชั้นหลายขั้นหลายตอนจริงๆถ้าความรู้ตัวของเราไม่แหลมคมศรัทธาของเราไม่เต็มเปี่ยมการเจริญสติ มีน้อยกำลังปัญญาที่จะเข้าไปพร่ำสอนใจ เข้าไปควบคุมใจเข้าไปแยก รูปแยกนาม ก็จะไม่บังเกิดขึ้น ทั้งที่ใจของเราก็เป็นบุญฝักใฝ่ในบุญอยากจะได้บุญอยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรม ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะได้ปั๊บ เราก็ค่อย ทำค่อยเป็นค่อยไปความรู้ตัวไม่ต่อเนื่องเราก็สร้างขึ้นมาประคับประคองเราก็สร้างพลั้งเผลอเราก็สร้างเราก็ทำความเข้าใจ ลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้ คำว่าสักแต่ว่าสักแต่ ว่าสักแต่ เราก็ต้องทำความเข้าใจภาษาธรรมภาษาโลก ทุกสิ่งทุกอย่างก็รู้แต่มีเหตุมีผล ถ้า ค้นหานอกกายของเราจากที่จะเจอ การสร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างบารมีเราก็ต้องพยายามสร้าง เพื่อที่จะเป็นเสบียง เดินทางขึ้นไปสู่ที่สูงคือนิพพาน คือไม่ต้องกลับมาเกิด ตราบใดที่ยังมีการเกิดก็ต้องมีการตาย ตราบใดที่ยังดับความเกิดไม่ได้ก็ต้องเกิด ถ้าเกิดก็ให้เกิดฝ่ายกุศลฝ่าย บุญฝ่ายสร้างอานิสงส์ ในฝ่ายบุญฝ่ายอกุศลก็พยายามละ ทั้งกุศลทั้งอกุศลก็ต้องละหมด ไม่ให้ใจของเราเข้าไปหลงเข้าไปยึด เราก็สร้างกุศลแต่ไม่ยึดติดในกุศลนั้นสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์เพื่อยังประโยชน์ คนทั่วไปใน เพียงแค่สมมุติก็ยังทำความเข้าใจไม่เต็มรอบ ก็ยากที่จะเข้าถึงวิมุตติยากที่จะหลุดพ้น นอกจากจะสร้างสะสมอานิสงส์ผลบุญผลทานของเราไปสักวันหนึ่ง เราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันการเดินทางนี้ยาวไกล อยากจะให้มันสั้นลงก็ต้องพยายามละความเกิดดับความเกิดละความหลงดับความเกิด ให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงจนมันไม่เกิดนั่นแหละ ถ้าไม่มีเกิดก็ไม่มีตาย ก็ต้องพยายามเอาไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี พยายามพากันพิจารณาให้รอบคอบ มันมีไม่มาก ที่มีมากนั้นก็มีตั้งแต่อาการของมันเฉยๆ พูดมาก ก็ไม่มีประโยชน์ เป็นบุคคลที่พูดน้อยการกระทำของเราต้องถึง เดินให้ถึงจุดหมายปลายทางนอนน้อยกินน้อย พูดน้อย ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเองให้เยอะๆจนไม่มีอะไรที่จะเหลือที่จะให้ฝึก จนเหลือตั้งแต่สมมุติ ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ คนเราทั่วไปคลายสมมุติไม่ได้ก็ไปยึดติดสมมุติ มันพูดยากนะพูดยากอยู่ ถ้าไม่รู้ไม่เห็นเข้าไม่ถึงไม่รู้ฐานของใจของเราจริงๆคนที่ฝึกใหม่ๆนี่สารพัดอย่างนะที่จะมาอ้างกิเลสมารต่างๆมันมาอ้าง แล้วก็ สภาพร่างกายบ้างสภาพ ภายนอกบ้างสารพัด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มาฉุดมาลังเอาไว้ ถ้าเราฝืนถ้าเราสวนกระแสทวนกระแส จนกว่าจิตของเราจะคลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์ได้เมื่อไหร่จิตของเราตกกระแสเมื่อใด ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมองเห็นทางโล่งโปร่ง ถ้าคนมีปัญญานี้จะไม่มากเลย จัดการกับเรื่องจิตเรื่องความคิดกับเรื่องสมมุติของเราให้ดี คนทั่วไปมีตั้งแต่เอามาทับถมดวงใจของตัวเอง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็หาเรื่องรู้ว่าความคิดเป็นทุกข์ก็คิดอยู่งั้น แสวงหา แก้ไขปัญหาระดับสมมุติก็แก้ไขไม่ตกก็ยังมาผูกมัดทับถมทั้งภายนอกทั้งภายใน มันก็เลยรุงตุงนางกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราคลายเราละทำความเข้าใจ สำลอกคลายกิเลสออกดับความเกิดดับความอยากดับความปรุงแต่งออกให้มันหมดจน มันเริ่มก่อตัวที่ตรงไหนก็ดับมันที่ตรงนั้นละมันที่ตรงนั้นเลย มันก็จะสั้นลงเหือดแห้งลงเหือดแห้งลงก็เหลือตั้งแต่กำลังสติปัญญาเข้าไปพิจารณาเข้าไปแก้ไขทุกเรื่อง แทนดวงใจของเราทำหน้าที่แทนดวงใจของเรา ถึงเวลากายมันก็ต้องแตกดับเพราะว่า ทุกคนเกิดมาก็เพื่อ ก็ตายกันทั้งนั้นแหละไม่ตายช้าก็ตายเร็วขณะที่ยังไม่ถึงเวลานั้นทำอย่างไรเราถึงจะบริหารตรงนี้ให้อยู่ดีมีความสุข ทำอย่างไรถึงจะให้จิตของเราไม่ไปหลงไปเกาะไปเกี่ยวเราก็รีบแก้ไขเสีย ก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกดับ ให้ปล่อยให้วางให้ทำความเข้าใจให้ได้ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็หมดโอกาสที่จะแก้ไขมีตั้งแต่ไปตามวิบากของกรรม ใครสร้างกุศลกรรมอกุศลกรรมเอาไว้ ถ้าใจไม่หลุดใจไม่เหนือ ใจไม่ หลุดพ้นก็ไปตามวิบากของกรรมถ้าใจหลุดพ้นแล้วก็ ไปก็ไม่ต้องกลับมาเกิดกันดับความเกิดขณะที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับ ก็ต้องพยายามเอาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลทำให้กันไม่ได้ มีตั้งแต่เล่าให้กันฟัง พวกเราต้องไปทำ ไปสร้างให้มีให้เกิดความรู้ตัวไม่ต่อเนื่องเราต้องสร้างให้มีให้เกิด เราควบคุมใจของเราไม่ได้เราพยายามควบคุมใจให้ในโอวาทของสติปัญญาของเรา มันพร่ำสอนใจจนใจรู้เห็นตามความเป็นจริงหมดยอมรับความเป็นจริงหมดแล้วดับความเกิดให้มันได้หมดจด ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดกันก็ต้องพยายามนะกันไปสร้างสารต่อทำความพอใจกันเอา